วันที่ 8 ธันวาคม 2565 นายบันเทิงชาสวนเกษตรอำเภอบ้านไผ่ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ ลงพื้นที่ถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการบริหารจัดการแปลงเมลอน รวมทั้งการแนะนำการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาในการผสมดินก่อนปลูกเมลอน เพื่อป้องกันโรคที่เกิดจากเชื้อราในรอบการผลิตครั้งต่อไป และมอบเมล็ดปอเทืองปุ๋ยพืชสด เพื่อใช้ในการปรับปรุงโครงสร้างดิน เพิ่มธาตุอาหารในดิน และลดต้นทุน ณ ที่ตั้งแปลงใหญ่เมลอนหมู่ที่ 10 บ้านหนองกุง ตำบลบ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น
ไข่มังกร คุณสมบัติ หวาน หอม กรอบ